แม่เอว่ายังเมื่อคืน
ดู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 
หึ
ไอ้น่ะไอ้
หึ
ไอ้
เมื่อคืนแม่เอว่าหยัง
ไอ้
เมื่อคืนแม่เอว่าหยัง
ไม่รู้
เอา เมื่อคืนแม่เอว่าอิหยังก่อน ฮะ
เราเป็นผู้คุม
ไร ไม่เมื่อคืนเมื่อคืนแม่เอพูดว่าไงนะ เอาฟังพ่อถามก่อนสิ เมื่อคืนพ่อ ทำอะไร
กินเหล้า
แล้วแม่เอ๋ว่าไง
อย่าให้กินเหล้า
เอา เมื่อคืนพ่อไม่ได้กินเหล้าได้หรอ
เมื่อคืนนะพ่อกินเหล้า เมื่อแรงพ่อกินเหล้าไง
ไม่พ่อไม่ได้กินเหล้าพ่อกินเบียร์
กินเบียร์ แม่เอ๋กับตาอีก
ใช่ ฮะ
แม่เอ๋ก็ด่าอีกสิ
แม่เอ๋พูดว่าไงนะ
แม่เอ๋ก็ด่าอีกสิ
แม่แม่เอ๋จะพูดว่าไง
แม่เอ๋ก็ด่าอีก
จะด่าว่าไง
ไม่รู้
เอาแม่เอ๋ว่าไงนะ
ไม่รู้
เมื่อคืนพ่อกินเบียร์กับ
ใช่นะ
ผู้กองละเฉยๆ
อย่า
แล้วทำไมอ่ะ หนูว่าไง หนูว่าหนูว่าไงเมื่อคืน
พ่อปลารถสีชมพูบอก
จ้ะ ไม่พ่อถามก่อนว่าทำไม ทำไมแม่เอ๋ว่าไงนะ
ไม่รู้
เอา เมื่อกี้หนูว่าไงเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย
จะ
อาจารย์เอ๋
อืม
พ่อกินเบียร์แล้วแม่เอ๋ว่าไง
จะให้กินเบียร์แล้วแม่เอ๋ก็กลับบ้านดาดอก
เหรอแม่เอ๋จะกลับมาตอนไหน
จะกลับมาตอน ตอนเมื่อนี้ มีหูมีหูเนี่ย
เออ เหรอ
หูหูหู หูหูกระต่ายหูกระต่าย
โอ้ <laughs> จ๋า
เอาขามาเป็นแบบ นี้ไหม
ขาทำอะไร
หนูอยากทำไหม ใส่หมวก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  สากระต่ายสากระต่ายเอ๊ะ
วันนี้พ่อกินเหล้าไหม
พ่อยา
วันนี้พ่อกินเหล้าไหม
กิน
ไม่ได้ไม่ได้กินได้หรอ พ่อกินเหล้าไหมวันนี้
ยัง
ฮะ อันนี้พ่อวันนี้พ่อไปกินอะไรมา
กินเหล้า
ไม่มี
เมื่อคืนน่ะพ่อกินเหล้ากับผู้กองอ่ะ
เหรอ
แต่
แล้วแล้วหนูว่าไง
แม่เอบอกว่า
แม่เอ๋บอกว่าไง
พ่อหัวเราะด้วยอ่ะ
เออพ่อก็หัวเราะสิ
ทำไม
ก็พ่อไม่ได้กินเหล้าพ่อกินเบียร์ ฮะ แล้วแม่เอ๋ว่าไง
ไม่รู้
เอา
พัดลมหรือเปล่าอันนี้อ่ะ พัดลมหรือเปล่าอันนี้อ่ะ
อ่า
พัดลมบอก
ไม่ใช่ขาตั้งกล้อง
ใครทำอ่ะ
ก็ซื้อมาไงไม่เคยทำหรอก
พ่อซื้อมาจากไหน
มาแต่ตลาด
ตลาดไหน
ตลาดนู่น
ตลาดอันไหน
ตลาดนู่นตลาดออนไลน์
ตลาดออนไลน์ทำไมพ่อไปเร็วมารอหนูเนี่ย
เอาตลาดออนไลน์ ซื้อในทางโทรศัพท์ไง
ทำไมอ่ะ
อืม
พ่อส่งในโทรศัพท์
ใช่ <laughs> เอา
พ่อไปหรือสีชมพูอ่ะ
เออชมพูลูก
ชมพูไม่เป็นสีม่วงดิ
โอ้โห พ่อจะเอาหนูลง YouTube แล้วเนี่ย
ทำไม
เอาก็พ่อมีช่องของพ่อไง ยังไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
อืม
มาเนี่ยมาเนี่ย กระโดด
จุ๊บจุ๊บ
ไม่
จุ๊บหน่อยจุ๊บใส่กล้องหน่อย
อยากถ่ายรูปได้
อ่า
ไหนที่
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคนะคะก็บอกบอกกล้องสิลูก เร็ว
เย้
เอาเร็วลูก เออโอเคนะคะบ๊ายบาย มองกล้องมองกล้อง มองกล้องพ่อเร็ว เออมองกล้องพ่อ <laughs> บ๊ายบาย แค่นี้เด้อ ติดตามพูดด้วยเด้อ เอาบอกกันสิ เอา